เธอคือคนดีของฉันที่หนึ่ง คนแรกที่ฉันคิดถึง เมื่อยามที่ฉันตื่นนอน และเป็นคนเดียว ก่อนฉันจะหลับตานอน ภาพเธอสะท้อน ในใจยามนอนหลับฝัน บันทึกเธอไว้ในใจเรื่อยมา วันไหนห่างไกลสายตา หัวใจห่วงหาผูกพัน ใต้แผ่นฟ้านี้ ไม่มีได้เทียมเท่าทัน ความรักของฉัน ที่มีภักดีต่อเธอ ถ้ากฎหมายบัญญัติไว้ว่าห้ามรักใคร มากเกินไป ตัวฉันนั้นคงต้องเจอกับโทษทัน เพราะฉันมันรักเพียงเธอ มากเสียจนเพ้อ ละเมออยู่ทุกคืนวัน ทุกลมหายใจของฉันคือเธอ ไม่เคยเผลอใจ ให้ใครแม้ในความฝัน แม้โลกสลาย ทุกสิ่งรอบกายเปลี่ยนผัน รู้ไว้ว่าฉัน ไม่มีวันหยุด รักเธอ